สวัสดี สวัสดีครับท่าน วันนี้เรามาดูกล้วยน้อยออกลูกกัน มันเป็นกล้วยหอมที่หอมหวานจับใจ หอมอะไรหอมไม่เท่า หอมกล้วยหอมเอ่ย <coughs> วันนี้ขอโทษด้วยเสียงไม่ค่อยมี เพราะมันแหบ แหบเสียงไปเลย มันเลยเป็นแหบแบบนี้ <coughs> เสียงไม่ค่อยมีเลยช่วงนี้ไง เลยท่องกลอนออกไปว่ามีกล้วยหอมน้อยๆ อยู่ตรงหน้าไง คำทั้งหลายที่ว่าหอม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  ไม่เท่าหอมแก้ม แต่หอมไหนละแก้มไม่มีหอม ก็ดูมาเลย เลยมาดูกล้วยหอม หอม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  จะได้รู้ว่ามีหอมถึงกันกับกันกับคำว่าหอมกล้วยไงเธอ <coughs> วันนี้ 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 วันนี้เรามาดูกล้วย กล้วย กล้วย มันเป็นของกล้วยกล้วยนี่ใช่ไหม แลไปน้ำขยับขยับอะไรกันวะ เอ๊ะ อะไรกันวะ อะไรวะ มันขยับขยับไปมา มันเป็นปลาตัวใหญ่หรืออะไรวะ มองไม่เห็นเข้าท่าเลยอะไรเว้ย มองไปมองมา มองไปมองมาเจอแต่ปู มันคงเป็นปูเป็นปลาและน้ำเต้าไง กลายเป็นน้ำเต้าปูปลา แล้วไก่มันหายไปไหน ไก่มันคงไม่อยู่ เพราะมันย้ายไปแล้วเมื่อตะกี้ ไปกุ้งไง เท่าไหร่วะ 200 ไง ถ้ามันออกมา มึงจ่ายกูทันที <coughs> แลไปแลมา มีแต่ปูกับปลาและน้ำเต้า กลายเป็นน้ำเต้าปูปลามาได้ไงวะ ท่อนกลอนอยู่ดีๆ กล้วยหอมกูหายไปไง ไหนวะ โอ้ย อยู่นี่วะ ลืม ลืม ลืมไป กลับมาใหม่ หรือไม่เธอ ไม่กลับมาแล้ว ไปข้างหน้าต่อดีกว่า เพราะกูเผลอไปเล่นน้ำเต้าปูปลาขึ้นมาทันใด น้ำเต้าก็มี ปลาก็มี ปูก็มี ไก่ก็มีไง อยากบอกเอาไว้ มันมีเสียกับเสีย ให้รู้ไป เสีย เสีย เสียนะมึง อย่าแทงเลย มันก็จะเป็นคำว่าเสีย ดูเลียๆ ย้ายเสียไปน้ำเต้า กลายเป็นน้ำเต้าปูปลาขึ้นมาได้ทันใจ นั่นไงปู ปู ปูอยู่ในปากโค โอ้ย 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 มันอยู่โคอีกแล้วมึง มันเป็นปลาชิลเลอร์อยู่ใต้น้ำใช่ไหม เออ ถ้าจะแม่น เว้ย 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 มดขบตีนกูไง เอาแค่นี้ แม่งเดินไปเดินมา เสือกเหยียบใส่มด อุ้ย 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 แวะ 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 อุ้ย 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 เฮ้ย อันนี้แค่นี้ก็แค่นี้ เพราะว่าผมไปเดินไปเหยียบใส่มดไง อุ้ย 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 เย่ เย่